สวัสดีครับผมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับกับผมกนภัทรเช่นเคยครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ เช้านี้ครับจะพาไปทานขนมเค้กครับผมที่ร้าน Big Mama ฮะซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเคยเป็นพนักงานธนาคารแล้วก็เปิดร้านเพื่อเป็นอาชีพเสริมนะครับผมหารายได้เสริมแต่ว่าล่าสุดครับ ลาออกจากธนาคารเรียบร้อยครับแล้วก็มาเปิดร้านเบเกอรี่เป็นงานหลักแทนแล้วครับ พาไปที่ร้าน Big Mama Bakery ของพี่ซีที่ทำเค้กขายมาได้สองปีพี่ซีเจ้าของร้านเดิมเป็นพนักงานธนาคารแผนกสินเชื่อรถยนต์ที่หันมาทำเบเกอรี่ขายเพื่อเป็นอาชีพเสริมขายเฉพาะคุกกี้และคาราเมลคอนเฟลกให้กับเพื่อนๆในธนาคารเริ่มจากเงินทุน สามพัน บาทโดยซื้อเตาแบบเตาติ้งเครื่องปั้นแป้งเล็กๆราคา หนึ่งพัน บาทปัจจุบันพี่ซีลาออกจากธนาคารและเปิดร้าน Big Mama Bakery เป็นอาชีพหลักทำรายได้ประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนร้านตั้งอยู่ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเก้า ติดถนนอยู่ระหว่างแยก สิบสอง และ สิบสี่ เมนูขายดีประจำร้านคือมินิเค้กบานอฟฟี่เครปเย็นชิฟฟ่อนใบเตยมะพร้าวอ่อน สวัสดีครับพี่ซีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะคุณการชื่อซีค่ะวัฒนพรเอื้อชลิตนุกูลค่ะเป็นเจ้าของร้าน Big Mama Bakery ค่ะ
Big Mama Bakery เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็จริงๆเริ่มจากตัวเองนะคะที่ชอบรับประทานขนมเค้กนะคะอยากจะทำเป็นร้านของตัวเองเนี่ยค่ะเราก็อยากให้ชื่อร้านเป็นชื่อที่มันอบอุ่นหน่อยก็เลยตั้งชื่อเป็น Big Mama Bakery ค่ะเหมือนกับเราเป็นคุณแม่ทำขนมให้ลูกๆทาน
และทราบมาว่าก่อนมาเปิดร้าน Big Mama Bakery นะครับพี่ซีเคยเป็นพนักงานธนาคารมาก่อนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เริ่มนะคะก็คือก่อนหน้าที่จะมาทำร้านขนมค่ะก็เป็นพนักงานธนาคารมาก่อนนะคะก็เริ่มจากที่ทำเป็นอาชีพเสริมค่ะแล้วก็สนใจที่จะทำร้านสักร้านหนึ่งเพราะว่าช่วงของโควิดอะค่ะงานก็น้อยลงเงินก็น้อยลงต้องหาอาชีพเสริมแหละก็เลยเริ่มต้นจากตรงนั้นมาค่ะ
พี่ซีบอกว่าเริ่มต้นจากการขายเค้กออนไลน์ก่อนเริ่มได้ยังไงครับ
ตอนแรกเลยเนี่ยก็คือเปิดแบบออนไลน์ก่อนแล้วก็ยังไม่กล้าที่จะไปเปิดร้านเลยเสียค่าเช่าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองดูก่อนว่าเอ้ยสไตล์ลูกค้าเขาเป็นสไตล์ไหนมีลูกค้าเยอะไหมตอบโจทย์กับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองขายแบบออนไลน์ผ่านทางแพลตฟอร์มเริ่มทำเป็นเค้กถ้วยเล็กๆเป็นมินิเค้กอย่างเงี้ยค่ะลองดู
แล้วพวกสูตรขนมต่างๆเนี่ยครับพี่ซีได้มาจากไหนครับ
ตอนช่วงแรกก็คือชอบทานใช่ไหมคะก็ดู YouTube เออลองทำดูแต่พอเริ่มทำจริงๆอะค่ะก็ไหม้บ้างเสียบ้างละแต่ก็อดทนค่ะลองทำดูแล้วก็จนได้สูตรที่เป็นของเราอย่างเงี้ยค่ะว่าเออ mix อะไรกับอะไรแล้วอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ที่ร้านมีเค้กอะไรขายบ้างครับ
ของร้านเราเนี่ยค่ะจะมีกลุ่มลูกค้าทั้งสองแบบเลยนะคะก็คือจะเป็นแบบที่รับประทานทุกวันนะคะก็จะเป็นพวกขนมเค้กเริ่มตั้งแต่สิบบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะก็จะเป็นแบบเค้กถ้วยเล็กแล้วก็เป็นมินิเค้กนะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการสั่งในวันพิเศษเช่นวันเกิดเนี่ยค่ะเราก็รับทำเป็นเป็นเฉพาะเค้กวันเกิดค่ะก็เริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะต่อหนึ่งปอนด์
ยอดขายเป็นยังไงบ้างครับ
ปัจจุบันยอดขายอาจจะอยู่ประมาณอ่าแปดหมื่นถึงหนึ่งแสนค่ะต่อเดือนค่ะ
และมีคนมาติดต่อให้พี่ซีช่วยสอนทำเค้กบ้างไหมครับ
มีนะคะแล้วก็จริงๆอ่ะเป็นไอเดียอีกในอนาคตอีก step หนึ่งก็คืออยากจะสอนเป็นคอร์สเพราะว่าในเมื่อเราเติบโตมาจากตรงนี้ได้แล้วเราก็อยากส่งต่อให้กับคนอื่นที่เขามีอาชีพด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใครที่สนใจอยากสั่งเค้กของพี่ซีนะครับของร้าน Big Mama Bakery ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ ไม่ใช่เค้กที่เนื้อนุ่มฟู แต่เป็นเนื้อคู่ที่นุ่มนวล